สวัสดีกันอีกช่วงครับ ตอนนี้ น้องปิงเราเติมพลังมาแล้วนะครับ โอ้โหเหยียบ เต็มที่แล้วครับ มาแล้วครับ เอาหัวไปนิดหน่อยครับ ไปเร็วมากวิ่งไม่ทันแล้วเดินไม่ทันแล้วครับ โอ้ อัดเต็มที่ครับอัดเต็มที่ อืม โอ้โห ยังไปได้อีกไปได้อีก โอ้ย ไปแล้วไปแล้วครับไม่ตามแล้วครับ โอ้ย แหมเครื่องมันแรงขึ้นขึ้นจริงๆเลย อากาศก็ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย โอ้ย แต่ตอนนี้น้องปิงเรากำลัง เครื่องกำลังร้อนครับเครื่องกำลังร้อน วูดวาดวูดวาดอยู่ตรงข้างหลัง มาแล้วครับมาแล้ว โอ้ล้อผัดล้อผัดไว้เลย อันนี้คนแรงกว่ารถครับคนแรงกว่ารถ ไปแล้วครับอัดต่อไป ไป ต่อไปอัดต่อไป ไปแล้วครับไปแล้วอัดเต็มที่เลยครับ ใกล้จะมืดแล้วด้วยโอ้ย ไม่อยากกลับกลางคืนนะครับ เพราะว่ายังต้องลงไปเก็บด้านล่างนะครับด้านล่างจะเป็น เป็นห้วยนะครับ เป็นห้วยเป็นอ่าเหมือนเขื่อน ถ้าเกิดว่าเก็บกลางคืนนี่อันตรายมากครับ หายอาจจะหายไปทั้งลำได้ครับ ตอนนี้ก็เลยให้น้องปิงรีบอัด แถวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บข้างล่างนะครับ เก็บข้างล่างเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมา อัดอีกสองแถวครับก็ถือว่าวันนี้จะได้ปิดงาน แต่ไปเก็บข้างล่างอย่าให้มืดก่อนนะครับมืดมืดข้างบนไม่เป็นไร มืดข้างบนนี้อัดได้ ไฟมีไม่เป็นไร แต่ถ้ามืดข้างล่างนี่อันตรายครับ ดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีห้านะครับ ห้าโมงเย็นครับ ก็ยังอัดกันอยู่ เสียเวลากับหน้าหญ้ามันหนานะครับหญ้าหนามาก หญ้าไม่หนาขนาดนี้ก็อาจจะ เสร็จไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเราถ้าทำแล้วต้องทำให้ เนียบครับ ยิ่งเนียบงานยิ่งเยอะ ตอนนี้ก็ถือว่าถ้าดูใน คลิปก็สวยครับสวยงามมากเลยครับ ทำกันแบบใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมี ทีมงานของเครื่องสะพายนะครับ มาเก็บ ตามร่องนะครับให้ ก็คือเก็บทั้งสวนครับ จบนะครับจบที่เรานะครับ พร้อมใส่ปุ๋ยได้เลย นะครับเดี๋ยวไปดูน้องปิงกันต่อครับตอนนี้ได้ยินเสียงมา แต่ไกลๆว่าเหมือนจะอัดมาอีกแล้วนะครับ การทำงานก็ครับมี ความบันเทิง ผสมไปด้วยนะครับ ทำงานให้สนุก รับประกันได้ว่างานออกมาดีครับ แต่ไปเครียดกับงานนี่ งานอาจจะไม่ออกมาไม่ดีก็ได้นะครับ แต่เรามีความสุขกับการทำงานนะครับตอนนี้ น้องปิงเราอัดมาเต็มที่ครับ แต่รับประกันได้ว่างานนี้ออกมาละเอียดแน่นอนครับ กินซ้ายกินขวากินมั่วมาแล้วครับ ครับไปแล้วไปแล้ว เก็บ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 ห้องน้ำเขาไว้ โอ้ย ดูความหนาของหญ้านะครับ หนามากครับ เล่นเอาเหนื่อยกันเลยครับวันนี้ ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้เวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ใกล้จะมืดแล้วครับเพื่อนๆครับ เออ เหลืออีกสองโสดครับ ตอนนี้น้องปิงก็เร่งฝีมือเต็มที่ครับ สปีดให้ เสร็จก่อนจะมองไม่เห็นนะครับพื้นที่ ตอนนี้ ข้างล่างนี่ก็เก็บเรียบร้อยนะครับในทางรถนะครับ เก็บเรียบร้อยเหลืออีกสองโสดตรงนี้นะครับ ที่ศาลานะครับ ก็ไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ วันนี้น้องปิงเราก็อัดเต็มที่เลยครับ คิดว่าน่าจะคิดถึงเมียครับ <laughs> ก็เร่งอยู่เร่งอยู่ รอผัวนิดนึง <laughs> ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มาทำงานก็สองคนก็ สนุกกันบ้างนะครับ ทำงานแล้วไม่เครียดทำงานแล้วสนุกก็อยู่ได้ทั้งวันครับ น้องปิงเรา อ่าน่าจะ กลัวพื้นที่พื้นที่ลาดเอียงสักหน่อยนะครับ ไม่วิ่งเลยถอยหลังลงตลอดเลย ไม่กล้าครับไม่กล้า รถเล็กด้วยนะครับก็อาจจะมีอาการหวาดเสียวสักหน่อย เปิดไฟได้เลยเปิดไฟได้เลย ไฟเปิดได้เลย แจ้งๆไป อ่า อะไรครับโอ้ย เกือบจะล้มไป หาอะไรเปลี่ยนยากด้วยรุ่นนี้ เอาละครับเข้าสู่โหมดกลางคืนแล้วครับ ก็ได้อีกหนึ่งอรรถรสครับ ยังไง ถ้ามืดไปไม่ได้ถ่ายนะครับ ขอ ขอโทษขอโพยกันตรงนี้เลยนะครับ ยังไงก็ จะปิดคลิปก่อนจะมืดนะครับเพราะว่า มืดแล้วผมไม่มีแฟลชไม่มีอะไรเลย ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมกัน ตั้งแต่เช้าจนเย็นครับค่ำเลย ผมก็ต้องอยู่กับน้องปิงอีก อยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ก็คิดว่าน่าจะเสร็จเรียบร้อย เอ่อยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกัน ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะครับ เอ่อ ยังไงคลิปนี้ขอปิดก่อนจะมืดนะครับถ้าปิดตอนมืดเลยไม่ต้องสวัสดีกันแล้ว ก็น้องปิงก็ยังทำหน้าที่ของน้องปิงอย่างเต็มที่ครับ ก็เหลืออีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะได้กลับบ้านพักผ่อนกันแล้ว ไงขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกัน ชมคลิปเรานะครับ จนจบนะครับ คลิปต่อไปนะครับ จะมี วันไหน ก็จะพยายามลงให้เร็วที่สุดนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า ลากันไปตอน เอาลากันไปตอนเอา ลากันไปก่อนครับกับบรรยากาศ ค่ำๆนะครับก็ด้านหลังนี่มีหมอกนิดหน่อยนะครับสวยมากครับ ก็บรรยากาศการทำงานครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ